ครับ
แล้วก็มีเครือข่ายเดือนตุลานะคะ มีมูลนิธิวีรชนประชาธิปไตยของคุณหมอสันนะคะคุณหมอสันหัตถิระมีมูลนิธินิคมจันทรวิทูลก็คืออดีตประธานมูลนิธิ สิบสี่ ตุลานะคะ มูลนิธิศักยภาพชุมชน ชมรมดมรวมใจนะคะ แล้วก็อีกหลายแห่งนะคะ มีทั้งกลุ่มเพื่อนรัฐธรรมนูญนะคะ อดีตนายกองค์การนักศึกษา เหล่านี้เนี่ยเรารวมตัวกันเพื่อจัดงานนะคะ แล้วก็เนื่องจากมันครบรอบ สี่สิบ ปีอะค่ะ ก็ถือโอกาสว่ามาเยี่ยมสื่อมวลชน
ครับ
เนื่องจากว่ามันไม่เป็นข่าวเลยนะคะ
ครับ ครับ
ก็อยากให้ทางสื่อเนี่ยช่วยช่วยลงข่าวให้นะคะแล้วก็ทางญาติที่มาเองเนี่ยและตัววีรชนเนี่ยค่ะ
ได้
ก็ขออนุญาตแนะนำตัวค่ะ
ดีเนี่ย
ค่ะ
ละเมียดบุญมากภรรยาธีระบุญมากที่เสียชีวิตเมื่อคนแรกแล้วก็จุดเรียนนิด้านะคะในวันนิด้าสมัยนั้นนะ
ค่ะ
ผมประเวศเอมอนถูกยิงในเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาแล้วก็ลูกปืนยังฝังอยู่สองเม็ดครับ
ค่ะ
ผมปิยศักดิ์ กิจวิมลกุลก็โดนเมื่อ สิบสี่ ตุลาเหมือนกัน
ครับ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ทั้งหมดเนี่ยค่ะ เราเหตุที่เราต้องมาเดินสายเนี่ย เราก็อยากจะแนะนำว่าเรามีกิจกรรมอะไรบ้าง แต่ว่าถ้าทางสื่อสงสัยอะไรก็ปรึกปรึกษาหารือถามไถ่ได้ค่ะ
ครับ
ว่าทำไมถึงจัดวันที่สิบสามทำไม
อ่าได้ได้
ใช่ ผมสงสัยเนี่ยว่า
ทำไมจัดวันอาทิตย์
ก็
ทำไม
ก็วัน
นะ
ทำไมถึงแยกวันจัด
ที่วัน วันที่สิบสามเนี่ยเราเราตอนเราได้รัฐธรรมนูญมาได้ประชาธิปไตยมาเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ทุกชนชั้น ทุกชนชั้นเลยได้ได้ผลประโยชน์ตรงนี้หมดตอนนี้เราก็อยากให้วันที่สิบสามเป็นวันอาทิตย์แล้วมันวันเริ่มต้นที่เราเรียกร้องด้วย ที่เราเดินไปมัฆวานตอนนั้นนะนะฮะเริ่มจากธรรมศาสตร์มาอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแล้วก็ไปรอคำตอบที่ รัฐบาลสมัยนั้นที่มัฆวานนะที่ผมไปเดินครับแล้วก็ตอนนี้ คนวันหยุดด้วยกรรมกรสหภาพแรงงานอะไรที่ได้ผลประโยชน์นี้จะได้มา ร่วมรำลึกในเมื่อมันนานแล้วสี่สิบปีแล้วประชาธิปไตยก็ยังไม่สมบูรณ์ ยังมีขัดข้องยังมีรัฐประหารอยู่ตลอดเวลาแล้วก็เลยอยากจะให้ ทางสื่อได้โปรโมท ให้คนทุกชั้นมาร่วมรำลึกคนที่ได้อย่างสหภาพแรงงานแรงงานกรรมกรอย่างเงี้ยให้มาร่วมรำลึกตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า
ครับ ครับ
ใส่บาตรแล้วเราก็เดิน มาที่ธรรมศาสตร์มีจัดงานที่นั่นแล้วก็มีเต็นท์ญาติจำหน่ายของที่ระลึก
อืม
ตั้งแต่วันที่ห้าตุลาไปจนถึงสิบห้า สิบสี่ตุลาเลยเรามีเต็นท์สิบเต็นท์มีจำหน่ายของที่ระลึกแล้วมามีนิทรรศการของญาติ
ครับ
ที่เริ่มเกิดเรื่องตั้งแต่หนึ่งหกเราจะมีมีให้ดูแล้วมีสไลด์ฉายมีซีดี
อืม
ซึ่งเราไปสมัยนั้นก็มันก็ดังนะก็ทีวีก็ออก อ่าไทยสกาย อ่าท้าพิสูจน์ของอ่าช่องเจ็ดสีอะไรของกันตนาก็มีเราจะมีหมดเลยที่ไปสัมภาษณ์ญาติแล้วตอนนี้เราตั้งเป็นสมาคมญาติขึ้นมา ที่เกษียณมาจากเป็นพยาบาลการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเราก็เกษียณมาแล้วก็มาดูแลกันเองเพราะว่าไม่มีใครดูแลเราซึ่งมูลนิธิซึ่งตั้งมาเพื่อ สร้างอนุสรณ์สถานก็ดูแลแต่อนุสรณ์สถานเราขอห้องไว้ห้องหนึ่ง
หมายถึงมูลนิธิสิบสี่ตุลาใช่ไหมคะ
อ่ามูลนิธิสิบสี่ตุลาที่ที่อยู่สี่แยกคอกวัว
ครับ
เอ่อได้เงินมาตอนนั้นยี่สิบสี่ล้านที่เป็นกรรมการอยู่แล้วก็สร้างขึ้นมาแต่โดยมากเขาจะดูแลสถานที่แล้วพี่เนี่ยเป็นตัวแทนของญาติไปเป็นกรรมการมูลนิธิ อยู่ทุกสมัยแต่มาสมัยหลังเนี่ย มีปัญหาตรงที่ว่ามูลนิธิของเงิน